เอาละฮะสวัสดีชายที่แต่ปังท่านผมกับเจนเคิร์ผมกับสล็อตและตอนนี้ก็อยู่ที่นี่ผม VG88 ผมนี่พูดหน่อยจีดิวราผมเราก็อยู่ใหญ่พูดเยอะเจ็บคอพูดเยอะไม่ได้เดี๋ยวไม่มีที่อยู่เนี่ยเอาเรื่องแล้วและตอนนี้อยู่ในเกมผมนี่ ช็อกเกอร์เซาหลินหรือเซาหลินช็อกเกอร์เกอร์เนี่ยผมยังไงผม ลูกศิษย์วัดเซาหลินอยากโดนลูกศิษย์วัดเซาหลินช้อนก็ที่หน้าผม ของค่าย PG ผมเอาเรื่องไม่แนะนำให้ใครทำตามผมชุบความมันเถอะนะเพราะการทำสิ่งไม่ดีผมแต่เราก็รู้กันอยู่ผมว่าค่ายนี้เป็นยังไงผมพอค่ายนี้หมุนอะไรก็ง่ายจะอะไรก็บึ้มบั่มแร่ผมเพราะเขาเอาใจผมไปผมเชื่อในชิปไปไปก่อนผมนี่เบล500เลยผมคุยเลยร้อยอย่าห้าพีนะห้อง อยากโดนลูกศิษย์ช้อนเขาที่หน้าผมก็มาเลยครับเอาหน่อยอะไรก็ได้ scatter มาก่อนหัวใจหลักเกมนี้ไม่มีแล้วมาผมคือ scatter ผม นี่เอาหน่อยบึ้มบ้านสะเพชรหัวว่าไปทีผมคุยชิปไปผม อยากโดนลูกบอลเอาไว้อัดเข้าที่หน้าผมคุยเอาเรื่องนี่นักเลงผมพี่ลูกศิษย์มีกี่คนเนี่ยแต่ผมบอกว่า scatter มาผมเลยตาอ้วนแน่นอนผมคือแปดปิดผม ไอ้ตาอ้วนเอาหน่อยเอาหน่อยมาหน่อยอะไรก็เดี๋ยว scatter มาก่อน สวยจบงานผมมา2,000สวยจบมาแล้วพระเจ้าช่วยด้วยครับทุกคนเอาแล้วผมเป็นไงผมก็บอกค่าที่หมุนอะไรก็ง่ายจะอะไรก็บึ้มบั่มแล้วผมโอ้โหไปเจ้าโว้ยเอาไงตาอ้วนมา ขอแม่นๆหน่อยนะเตะเข้าประตูหน่อยหุย เตะเข้าประตูไม่ถูกแต่เตะหน้านี่ก็ได้ครับผมหุยเอาเรื่องอย่าโดนช้อนที่หน้ายังไงตาอ้วนมาโอ้โหเจ้าช่วยก็ได้ครับคนเอาแล้วผม7,600มาแล้วผม basic มาแล้วเซิร์ฟผมวอร์มผม ไอ้ตาอ้วนมาทั้งกระดานที่ยังไงตาอ้วนว่าไง เอาหน่อยเอาหน่อยบึ้มมาทำให้ไปทีโอ้โห ขอแบบว่าช็อตเดียวรู้เหลืองมีไหมช็อตเดียวรู้เหลืองมาดิโอ้โห เอาเรื่อง เอาหน่อยเอาหน่อยยังไง เอาหน่อยตาอ้วนโอ้โหตาผมพระเจ้าช่วยกล้วยทอดทองรางวัลก้อนโตมาแล้วอะไรก็ฉุดตาอ้วนไม่อยู่มาผมนี่เบอร์3 200ผมโอ้ยสวยจังงานไปแล้วอะไรครับเนี่ยมาทีสุดท้ายผมยังไงมีหรือเปล่า โบ๊ะบ้าไปทีผมแต่มาดูยอดรวมตอนนี้ดีกว่าเนี่ยโอ้โหพระเจ้าช่วยกล้วยทอดทองโสดจะระบอกชื่อผมอะไรครับเนี่ยพะโล้ยีนงลอยหม้อต้องมีผมยอดรวมผมโอ้โห23,700เข้ามาไม่ถึง3 นาทีก็ดูนะครับผมอะไรครับเนี่ยโอ้โห เอาเรื่องที่ผมก็บอกผมค่ายที่หมุนอะไรก็ง่ายจัดอะไรก็บึ้มบั้มแร่ผมคุยเพราะค่ายนี้เอาใจเด็กเกินผมนอกจากโปรโมชั่นดีๆก็มีเกมแตกง่ายๆแบบนี้เข้ามาทีไรก็มีกำไรแน่นอนผมคุยการันตีแบบนี้จะรอช้าแย่ผมก็รีบ add กันมาได้นะครับ เอาดิแล้วคุยโอเคผมขอพอแค่ดีกว่าผมนี่แบบว่าแตกไวเกินผมไม่รู้ทำอะไรดีเอาไปเทที่เกมอื่นโอ้ยไว้ก็ส่งขิงแล้วโอเคผมงั้นขอบคุณคนที่เข้าและช่วยฟังครับและอย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมคลิปต่อไปครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ